ใครจะได้ไปก่อนไปหลัง
เร็ว
เอาเร็วๆ
ละเลงละเลงละเลง
โอเคอ่ะ
เอามาคนแรกไง
ก็มาสิ
เฮ้ย เฮ้ยเอาข้ามมาแล้วนะ
นี่ดูภาพช้า นี่ นี่เลยดูภาพช้าเลยภาพช้ามี
เดี๋ยว
ไปเลยดูภาพช้าได้หรอก
คาเมรา
ดูเลยดูเลย
เอาไม่ไม่โดน
โอ้โห ไม่โดนไม่โดน
เอาใหม่ใช่ไหมเดี๋ยว
อะไรขาอีกข้างหนึ่งยังไม่มาเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ดีไปแล้วดีไปแล้ว เข้ามาเข้ามา
Only one only one ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่พอหมดเวลาแล้วมึงก้าวไปทำไมสองข้าง
ก้าวขาเดียวขาเดียวขาเดียว
ขาเดียวครับคุณก้าวไปขาเดียวต้องสองเท้า ต้องสองเท้านะ
อะไรมาแล้วทำไม
คนเดิมทำไมมีอะไรบ้างล่ะ เอาดิมาดิมาดิ ถอยมาถอยมา ใครเข้ามาก่อนเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาแล้วมาแล้ว ยังกลับไม่หมดยังกลับไม่หมด เดี๋ยวให้เขาไปก่อนให้เขาไปจับมาเลยให้เขากลับมาก่อน โอ้ลุยวันลุยวันทีละคนทีละ คือต้องก้าวมาให้ข้ามสองเส้นก่อนถ้ากลับมาแล้วคือหมดสิทธิ์เลย
If you lose
เอามาเอามาเอามา
ไปใช่ไหม ไปใช่ไหม สีเขียวไหม
โอเค
เฮ้ยช้าว่ะโอ้โห ทำไมอ่ะโอ้หมดเวลาป่ะ สองเท้าแล้วไปไป ไปไป
ช่วย
No no no
ไป
ช่วย No no you touch
แม่งแข็งจัดวิ่งชน เจเอาไม่อยู่เลย เฮียเจมันตัวเดียวพอแล้วของเรา เอาไว้ชน
มาดิมาดิ
เฮ้ยเรามีหมอแสนอยู่
โอ้มาเวลา
อุ้มข้ามไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดเลยกล้องเลยเปิดเลยเปิดเลย
เดียวกัน
ไปเนี่ยเปิดเลย
ไป
เมื่อกี้มาอย่างนี้เลยนี่มาปุ๊บมาอย่างนี้เลย
จงเข้าไปสิ
Hay que salvar a
ก็มาเลยพี่เอาพี่แสน
ไอ้นี่มันตื่นยังเนี่ยไอ้ยูสลิปไอซียูสลิป
มาแล้วมาแล้ว
ออก
ตัวยังอยู่ตัวยังอยู่
โอ้โห รวบเอาไว้ข้างนอกแล้วยังได้อีกอ่ะ
ไปไป
กรรมการไม่โกงไม่หาย
มา
แต่เราคนเยอะกว่า
ไอ้มาดิ
เลยวิ่งมาแล้วก็เดี๋ยวพวกผมวิ่งออกมาไงเดี๋ยววิ่งพาออกไป อุ้มดึงไปให้สุด
Necesitamos un suicida que nos salve a todos atrás, ya está.
ผมมา
Ahora tienes que entrar ya, ¿eh? Tienes que venir, tienes que venir, no te puedes ir ya.
ทางเดียวทางเดียวอยู่ทางเดียว
Una vez has metido el
ไม่ใช่
โดนจับ
Dodge
พัด come back ผ่านมาตรงนี้ด้วย
เอาไม่บอกอ่ะโอ้โห
ไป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 
อ้าวเหลือกี่คน ว่ายังไง
ตามแล้ว
ตาย
เอากรรมการสีเอา ครูสีนี้เป็นกรรมการแล้วตายดิโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
Ahora, tío, cógelo. ¡Ojo a Jorge, que lo salva! Touch?
Touch.
No, no, touch, no touch.
Okay, yeah.
เฮ้ยเฮ้ย
หน่อยพี่เฮ้ยน้า
เลยเนี่ยวิ่งทะลุมาเลยเนี่ยเดี๋ยวพวกผมพาออก
เฮ้ยนี่
ใครด้วยใครด้วยโดนใครด้วย
Yes, yes, yes.
ไม่ไปวะ โอ้โหไอ้แจ็คดูเลยเอาเลย
เฮ้ย
จับเขาดิจับดิจับดูน่ะ
นี่ไม่ต้องเข้ามา
เข้ามา
เข้ามาอย่าเข้ามา อะไรให้เข้าไปให้เข้าไปเข้าไปล็อกเลยล็อกขาเลย
ดูดีๆนะดูกรรมการนะดูดีๆ โอ้ไม่เล่นแล้วมั้ง ยังไม่หมดเวลาอีกหรอ โอ้ยไม่หมดเวลาอีกหรอ
เอาสีเขียว
เดี๋ยวคนเดียวแล้วพี่
ไอ้พงไปแล้ว
คนเดียวแล้วพี่ไปรอใครเขาล่ะ
ใช้การไม่เป็นประโยชน์
ลง
ไม่ได้
ไป เขาเล่นกันเลิกแล้วไม่เผื่อตอนกลับเลยว่ะ
มาแล้วโอ้ มาแล้ว
เอาไปเหลือคนเดียวไอ้พงเหลือคนเดียว
ยับเอาไม่ได้
เจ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 
เอ้ย
เอาโป๊ะ
You have to go in
เดินไปยัง
เดี๋ยว เฮ้ย come on come on ไหนไหน กรรมการนี้ตายรวบออกไปแล้วมืออยู่อีกโอตาย
สีเขียวสีเขียว
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปได้ไป come on
Buena Patiño, cómete esta.
ได้ได้
I go back.
No no.
รู้เขาบอกเลยโกงอ่ะโกงอ่ะ
ไปไหน
ขนาดกับพรุ่งนี้เละนะ
โอเค
แล้วไม่ได้ดูกู
Sorry sorry I know you.
เอาพี่แสนนิ่งทำไมล่ะพี่แสนมาดิ
โอเค
เอานี่หน่อยพอพี่แสน
Sorry coach I'm sorry นะ
ไอ้ดูเพ่น
แสนดังๆเลย
น้องอะไรเลยอ่ะ
รอแป๊บนึงพี่ได้ยัย
อยากได้สีอะไร สีดำอย่าสีดำไม่มีสีดำเลย สวยสินี่กำลังเข้าที่เลย
มา ตัวที่จะพี่ฮัลโหล
No, finish, finish.
เฮ้ย
Look, look.
You have no green.
Yes.
Wait, wait. No, hey, no, no, no,
เดี๋ยวตามไปแล้วนั่งฝั่งโน้น
ไปไหนเนาะ มาแล้ว
มาผมเป็นกรรมการแล้วดีกว่ากรรมการนี้ไม่ตรงเลย
มืดมืด จงเลยพี่แสนอย่างเดียวเลยจง
เอาสีเขียวนั่งนี่